สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้ขอบอกว่า topic ต้องร้อนแรง topic ต้องสุดยอด คอนเทนต์ต้องสุดยอดบักกล้วยเต้ เพราะเราจะมาคุยเรื่องปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาที่ใหญ่มาก แต่เป็นใหญ่มาก ใหญ่มากจนเหมือนบางครั้งคนมองไม่เห็น เพราะมันใหญ่มากจนเกินไป จนไม่อยากจะมีใครพูดถึงมัน เพราะมันเป็นปัญหาใหญ่แล้วไม่มีใครแก้ต่าง หรือว่ามีทางออกที่ดีได้ หรือแม้กระทั่งคนที่ประสบปัญหาที่ปัญหาใหญ่นี้นะครับ เขาไม่อยากพูดถึงมัน เขาไม่อยากจะดึงขึ้นมาพูด ไม่อยากจะ บอกให้ใครรู้ หรือไม่อยากให้โลกรับรู้ว่าผมหรือคุณหรือคนคนนั้นที่เจอปัญหา บอกว่าเฮ้ยโลกนี้ฟังฉัน ฉันมีปัญหานี้ ไม่มีใครอยากพูดถึง จริง และถ้า มีใครอยากจะพูดถึง แต่ปัญหาใหญ่อีก ทางออกอะ แก้ไขยังไงอ่ะงงละสิทุกคน ใช่แล้วครับ ปัญหาโรคซึมเศร้า ปัญหาโรคเครียด ปัญหาโรคที่ เครียด มันเครียดจริงๆ เครียดจนไม่รู้จะพูดกับใคร เครียดจนไม่รู้จะไปปลดปล่อยกับใคร เครียดจนจะเป็นบ้า แล้วมีอยู่จริงครับ แต่มันเป็นปัญหาที่คนพูดถึงน้อย บางคนก็เพราะมันทดสอบไม่ได้ไง มันจะมาบอกว่าเฮ้ยคุณบาดเจ็บแขน คุณใช้แขนไม่ได้ แต่คุณ บล็อกเก้นข้างในอ่ะคุณหักอยู่ข้างในตัวแต่คุณไม่สามารถบอกได้ว่ามันหักมาตรงไหน เพราะบางครั้งคุณก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า แต่วันนี้จ่าไม่ใช่ expert จ่าไม่ใช่คุณหมอจ่าไม่มีทางออก จ่าไม่มีคำชี้แนะ แต่วันนี้จ่าได้มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับพี่ก๊อฟเราก็เพิ่งเกษียณไปจากกองทัพบกอเมริกา ทำงานให้กับ องค์กรนี้นะครับกองทัพบกอเมริกานาน 20 ปีนิดๆ พี่ได้ทั้ง Purple Heart ได้ทั้ง Bronze Star คือขอบอกว่า ของจ่าเนี่ย4แถว จิ๊บจิ๊บของพี่เขา สงคราม เยอะมาก มันเข้ากับประเด็นนี้มาก เพราะว่าผมได้ไปมาแล้ว2สงคราม สงครามตึกถล่มนะครับแอฟแกน 9/11 แล้วก็สงครามอิรักไปมาแล้ว2สงคราม ไปมาแล้วในรูปแบบของสงครามใน คาบของทหารเรืออเมริกันไปกับเขา แต่จ่าไม่ได้เข้าไปในสนามรบ เราไปในสนามรบในสมรภูมิรบในทะเล แต่อย่างที่จ่าได้พูดไปหลายครั้ง ประเทศที่เราไปสู้รบด้วยเขาไม่มีกองทัพเรือ เราได้เป็นกองสนับสนุนโดยการยิงระเบิดยิงส่งเครื่องบินออกไปส่งความช่วยเหลือต่างๆ แต่พี่ก๊อฟ ผ่านมาแล้ว2สงครามเหมือนจ่าไปมาแล้ว อีรักแอฟแกน เจอมาหมด คือจ่าได้พูดกับพี่เขาในเรื่องต่างๆในเรื่องสงครามว่าได้เหรียญ Purple Heart มายังไง แต่วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงเรื่องนั้นกันนะครับ วันนี้เราจะเอาประสบการณ์จริง ของจ่าด้วย ว่าจ่าเคยเป็นโรคซึมเศร้าไหมเคยเป็นโรคเครียดไหมเคยเป็นโรคที่แบบอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์โกรธ เคยเป็นไหมเป็นครับ และเราก็จะมาฟังประสบการณ์จริงจากพี่ก๊อฟเหมือนกันที่ไปมาแล้วไปเห็นสงครามมาแล้ว และเห็นคนตายแล้ว ในสงคราม เรามาฟังกันครับว่า โรคแบบนี้ จากประสบการณ์จริงของพวกเรา แก้ไขยังไง หรือทำยังไงให้มันดีขึ้น นะครับอย่างที่จ่าได้พูดไปก่อนหน้าคลิปนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกพี่ๆน้องๆพอนอของจ่ากำลังจะได้ฟัง มันไม่ใช่ทางออกนะครับ มันเป็นประสบการณ์จากเราสองคนที่เคยผ่านมา เราไม่ใช่คุณหมอเราไม่ใช่จิตวแพทย์ที่จะมาชี้แนะหรือให้คำบอกว่าอันนี้คือทางออกหรือว่าอันนี้คือ สิ่งที่ถูกต้อง ถ้าใครป่วยหรือรู้สึกว่า มีพฤติกรรมแปลกๆควรไปหาหมอครับ และ ปัญหาใหญ่ที่จ่าอยากจะพูดถึงคนรอบข้างครับ พวกคุณมีความรับผิดชอบด้วยครับ เรารู้ครับ ว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเราเอง แต่โรคแบบนี้โรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคอารมณ์ฉุนเฉียวพวกนี้ บางครั้งคนรอบข้างต้องช่วยเขาด้วยครับ เพราะคุณรู้อยู่แล้ว ว่าพฤติกรรมต่างๆแต่ละคนเนี่ยคนที่คุณรักหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเขาเปลี่ยนไป ถ้าเรารักเราแคร์เขาคนรอบข้างเขาคนรอบข้างคนคนนั้นต้องทำหน้าที่ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ จ่าขอบอกอ่ะอย่าพิธีรีตองอย่ายืดเยื้อไปมากกว่านี้ ไปนั่งฟังการสัมภาษณ์สด จ่า กับพี่ก๊อฟนะครับ Purple Heart Recipient Bronze Star Recipient นะครับ ไอดอลของจ่าแรงบันดาลใจอันดับหนึ่ง คือพี่ก๊อฟ โอเค ตั้งใจฟังนะครับ มันเป็นปัญหาที่คนพูดถึงน้อยมากๆและจ่าคิดว่า เดี๋ยวนี้ มันมีอยู่สองอย่างก็คือ คนมักจะคิดว่า ไม่ว่าจะมีเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นมาเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไอคนนั้นใช้เป็นข้ออ้างเพื่อให้หนีความผิด มันอดคิดไม่ได้หรอกครับเข้าใจอยู่ครับ เข้าใจอยู่ครับ แต่เราจะตัดไป 100% ไม่ได้ เพราะว่า มันมีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะเป็นไปได้ แต่เราก็เอาเคสที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่แย่ๆนะครับเอามาศึกษา และมาช่วยเหลือพี่น้อง หลายๆท่าน ที่อาจจะตกอยู่ใน สถานการณ์หรือพฤติกรรมที่ใกล้จะเป็นโรคซึมเศร้าที่ร้ายแรงหรือว่าโรคเครียดที่ร้ายแรง และสิ่งสุดท้ายที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นคือ คนคนนั้นไปพรากชีวิตผู้อื่น หรือแม้กระทั่ง จบชีวิตตัวเอง มาฟังการสัมภาษณ์กันครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มันแน่ๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็ มาเจอกับพี่ก๊อฟนะครับก็ทุกคนคงรู้จักกันแล้วพี่ก๊อฟคือใครนะครับก็เป็นยังไงพี่ชีวิตหลังเกษียณ
ก็เริ่มเบื่อแล้วก็เดือนสองเดือนแรกก็มีความสุข
ย้ายมากองทัพเรือไหมพี่
โอ้โหพอแล้วครับ20 ปีแล้ว ขอใช้เวลาอยู่กับครอบครัวดีกว่า
โอเคโอเค
หายไปเยอะก็
ครับ
ไปนู่นไปนี่มาเยอะห่างไกลครอบครัวมานานแล้ว
20 ปี
20 ปี4 เดือนกับ9 วัน
ย้ายไป ประเทศไหนมาบ้างพี่
ไปประจำครั้งแรกคือประจำที่เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ไปไหนต่อ
ครับไปประจำที่เกาหลีใต้4 ปี
โอ้โห
ก็4 ปีแล้วก็ย้ายมาที่ฟอร์ตฮูดเท็กซัส
ขอหูเท็กซัส
ครับผมประมาณได้ปีกับอีก3 เดือน
ครับ
แล้วก็ deploy ไปที่อิรัก
deploy อิรักอิรักกี่ปี 15 เดือน
ครับ 15 เดือน15 เดือน จริงๆไปแค่12 เดือน
อ่าฮะ
คือออเดอร์คือส่งไป12 เดือนแต่ว่าช่วงกำลังจะกลับมาบ้านแล้ว
ครับ
เหตุการณ์มันค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นหลังจากที่เขา
รุนแรง
แขวนคอซัดดัมครับ
โอ้โห
ก็เลยกำลังจะได้กลับมาบ้านแล้ว
อืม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 
แล้วเขาบอกว่าทางกองทัพบอกว่าต้องอยู่ต่ออีก3 เดือน
โอ้โห
ก็เลยต้องอยู่ต่อก็อยู่15 เดือน
ไปไหนต่อพี่15 เดือน
ก็ย้ายกลับมาที่เท็กซัส
เท็กซัสเหมือนเดิม
กลับมาได้อีก4 เดือนครับผมกลับมาได้เท็กซัส4
ครับ
เดือนแล้วก็ย้ายไปที่เยอรมนี
ชอบไหมพี่เยอรมันเนี่ย
ชอบครับประจำอยู่ที่นู่น7 ปีครับผม
โอเคแล้วกี่ปีใช่นะพี่ว่า7 ปี
จริงๆครับ พาครอบครัวไปด้วยต้องอยู่แค่3 ปี
3 ปี
และในช่วงที่อยู่ที่เยอรมนี3 ปีอ่ะปีที่2คือ deploy ไปที่อัฟกานิสถาน
โอ้โห อ๋อแต่ในช่วงเยอรมันที่7
เพราะ
ปีพี่ก็ไปสงครามที่
อัฟกานิสถานคือหน่วยผมที่ประจำอยู่ที่เยอรมนีครับมันเป็น rotation ของเราพอดี
แอฟแกนโอ้โห เออเออเออครับครับ
มาตกที่หน่วยที่พี่ประจำอยู่ ที่เยอรมนีตอนนั้นพอดีต้องไปอัฟกานิสถานก็เลยไป
โอ้โห แล้ว7 ปีหลังเยอรมันไปไหนต่อพี่
ก็กลับมาที่ฟอร์ตซิล
แล้วอยู่จนถึงเกษียณเลยนะ
ฟอร์ตซิลโอคลาโฮมาไม่ใช่อยู่กลับมาที่ฟอร์ตซิลโอคลาโฮมาก็มาอยู่2 ปี
ครับ
อยู่2 ปีปุ๊บแล้วก็ไปที่เท็กซัสย้ายไปประจำที่เท็กซัสอีกได้ปีครึ่ง แล้วก็หน่วยที่ประจำอยู่ที่เท็กซัสก็
อืม
มา rotate ให้ประจำที่เกาหลีใต้ก็คือไปกันหน่วยที่อยู่ที่เท็กซัสอ่ะ
พี่ก็ไปเกาหลีใต้อีก
ก็กับที่หน่วยที่อยู่ที่เท็กซัสไปเกาหลีใต้ก็ 9 เดือน
โอ้โห
หลังจากไปประจำที่เกาหลีใต้9
โอ้
เดือนก็ย้ายกลับมาหน่วยที่เท็กซัส
ครับ
ก็มาอยู่อีกประมาณ4 เดือนแล้วก็ย้ายไปที่ฟอร์ตซิลโอคลาโฮมา แล้วก็เป็นที่สุดท้ายแล้วก็ retire จากที่นั่นครับผม
ครับ จากสถานที่ต่างๆที่พี่ไปชอบที่ไหนที่สุดพี่
ผมชอบเยอรมนีมากที่สุดครับ
ผมอยากไปอ่ะผมโคตรอิจฉาเลยเนี่ย ผมคิดผมเคยไปอยู่ ญี่ปุ่น แล้วผมฝังใจญี่ปุ่นมากๆชอบมากๆแต่ผมคิดว่าเยอรมันนี่คงต้องมี อะไรที่โดดเด่นมากๆเลยใช่ไหมพี่อย่างเช่นอะไรบ้างที่พี่ติดใจกับเยอรมันเนี่ย
เบียร์เยอรมัน
เบียร์
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ที่ผมชอบคือมันสะอาดสงบแล้วก็ปลอดภัย
สะอาด ผู้คนนะพี่เขาคนเขา nice ไหมพี่
ใช่ครับผมแล้วประเทศยุโรปมันเล็กไงครับ
อืมอืมอืม
อย่างเวลาเราหยุดอย่างเงี้ย มีหยุดหลายๆวันเงี้ยเราสามารถจะขับรถไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นได้
อื ม
คือมันเปิด border มันเปิดหมดคือไม่ต้องขอวีซ่าไม่ต้องอะไรก็คือเราขับ
ครับ ครับ
ไปได้เที่ยวไปได้ทั่ว
อ่าแล้ว เยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่แพ้สงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ครับ
แล้วพี่เจอแบบคนเยอรมันแบบ anti อะไรอย่างนี้ไหมแบบนาซงนาซี่อะไรมีประสบการณ์แบบนั้นไหมพี่หรือว่าเขาไม่
แต่ที่ผมอยู่มันก็มีบ้างแต่ ที่เพื่อนเล่าให้ฟังนะแต่กับตัวเอง
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
อืมอืมอืมโอ้สุดยอดอ่ะ
ก็จะมีก็เป็นพวกคนที่แบบมีอายุพวกรุ่นเก่าๆแล้ว
ครับ
ใช่
ครับ
แต่คนรุ่นใหม่เขาไม่เขาชอบ
ชอบอเมริกัน
ทหารอเมริกันใช่ครับผม
ไม่ สุดยอดเลยนี่แบบชีวิตพี่ก๊อฟในฉบับ2 นาทีรู้ทุกที่เลยว่าพี่แกไปไหนมาบ้าง <laughs> คือ ผมชวนพี่มาวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมว่าพี่กับผมสองคนเนี่ยอาจจะ ผมคิดว่าเป็นคนที่ เจอมาเยอะแล้วแล้วก็อายุ ในกองทัพก็เยอะพอสมควรแล้วแล้วก็เจออะไรมาเยอะพอสมควร
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าอยากจะชวนพี่มาให้ความรู้หรือว่าประสบการณ์เองของตัวเองที่แก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดี๋ยวผมยกตัวอย่างของผมเนี่ย ช่วงที่ผมไป สงครามผมกลับมาเนี่ย พอผมกลับมาแล้วผม รู้สึกผมเกลียดทุกอย่างอ่ะผมเกลียดทุกอย่างทุกอย่างที่แบบคนรอบข้างตัวเองที่แบบ enjoy life แล้วไม่นึกถึงกับสิ่งที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่อะไรเงี้ยแล้ว ผมเนี่ยอยู่ในวงกลมนั้นนานพอสมควรนี่แต่ผมแบบไม่ได้มีประสบการณ์ที่แบบ combat to combat อะไรเงี้ยขนาดว่าแค่ตัวเองไปอยู่ในตรงนั้นแล้วแบบมันมีความรู้สึกแบบ ยังแบบ ยังซึมซับมาได้ขนาดนี้เลยอะผมก็ แล้วผมคิดว่าผมผ่านตรงจุดนั้นมาได้เพราะผม ใช้โทรศัพท์โทรแบบ counseling อะ แล้วก็ไปคุย ผมคุย2 session session ประมาณ30-40นาที แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันปลดปล่อยอะแล้วแบบเหมือนแบบ คนที่ฟังอีกสายหนึ่งของโทรศัพท์เราที่เราคุยโทรคุยอยู่อะเขาไม่รู้จักเรา แต่เขารับฟังแล้วเขาคุยกับเราแล้วมันมีวิธีทำให้แบบ เราผ่อนคลายแล้วก็ ผมรู้สึกดีขึ้นอะเหมือนยกภูเขาออกไปนะแล้วที่ผมยกประเด็นนี้มาคือว่าผมคิดว่า มันมีพี่ๆน้องๆหลายคนอะแม้กระทั่งอยู่ในกองทัพอเมริกาหรือแม้กระทั่ง พี่น้องทหารไทยที่อาจจะมีโรคซึมเศร้าหรือว่าโรคเครียดต่างๆเนี่ย พี่แบบพี่มีแบบมุมมองหรือความคิดยังไงแบบในกรณีแบบนี้ไหมครับพี่
ปัจจุบันนี้ผม ก็ยังรักษาตัวอยู่ก็ต้องกินยา แล้วก็ยังไปพบจิตแพทย์อยู่
โอ้โฮ ครับ
ก็เดือนหนึ่งก็ ไปพบจิตแพทย์ก็เดือนหนึ่ง2-3 ครั้งแล้วก็ต้องกินยาเกือบทุกคืนนะครับ
ครับ
ก็คือเนี่ยปัญหาใหญ่เลยในกองทัพสหรัฐที่แก้ไงก็แก้ไม่ตกเพราะมีทหาร
ครับ
ฆ่าตัวตายอะ
อืม
วันหนึ่งก็ประมาณ19-20 คนทุกวันใช่
ต่อวัน
คือเป็นปัญหาที่แบบ ยังไงแก้ ไม่หายอ่ะ
ครับ
เพราะไม่รู้จะแก้ตรงจุดไหนเพราะไม่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไร เพราะอย่างเราเนี่ย คนที่ผ่านสงครามมาอย่างเงี้ย บางทีเรา เจออะไรหลายๆอย่างในสงครามเนี้ยบางคน
ครับ
เพื่อนเสียชีวิตในสงคราม แล้ว
ติดตา
เราคิดว่าเราว่าเอ้ยเราเป็นต้นเหตุหรือเปล่าทำให้เพื่อน
อือๆๆๆๆๆ
แล้วทำไมเรารอดมาแล้วทำไมเพื่อนเสียชีวิต บางคนกลับมาบ้าน ภรรยา เอาเงินที่สามีได้
ถลุง
ในช่วงระหว่างสงครามก็ หนีไปมีแฟนใหม่
โอ้
มันเยอะแยะไปหมดอะในสงครามเวลาทหารกลับมาอย่างเงี้ย ในสงครามกลับมาจากสงครามเนี้ย เจอปัญหาเยอะแยะบางคนพอเขากลับมาปุ๊บ เจอปัญหาอย่างเงี้ยแก้ไม่ตก
ครับ
ไม่ยอมไปขอความช่วยเหลือ
อืม
ก็เลยตัดสินใจก็
ฆ่าตัวเอง
ฆ่าตัวตาย ตอนที่พี่กลับมา ก็มีปัญหาเยอะ ก็ ยังฝันร้ายอยู่ยังเห็นภาพที่
เหตุการณ์
ทหารเสียชีวิตในที่สงครามอยู่
ครับ
ก็คือไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือ จากใครเลยเพราะเราคิดว่าเรา ภูมิใจในตัวเองว่าเราเป็นทหารทำไมเราต้องไปหาหมอทำไมต้องไปขอความช่วยเหลือได้เราแก้ไขของเราเองได้
อือๆๆๆๆๆๆๆ ครับ
ก็คือ แต่มันก็แก้ไม่ได้อะเพราะมัน เราแก้ได้คือเราแก้ในทางที่ผิดก็คือไปกินเหล้าให้มันหลับ
กินเหล้า
คือเราไม่ต้องฝันร้ายเราไม่ต้องคิดอะไรกินแล้วให้มันหลับไปก็
ไม่ต้อง ครับ
จากที่ ปัญหาที่มันมีอยู่แล้วอะพอยิ่งกินเหล้าไปอีกปัญหาเยอะมันก็ยิ่งตามมาอีกทั้งปัญหาครอบครัวทั้งปัญหาหน้าที่การงาน มันก็ยิ่งมีเยอะไปเรื่อยเยอะไปเรื่อย
ครับ
แล้วตอนที่พี่ตัดสินใจที่ไปหาหมอก็คือตอนที่ กลับมาจากที่อัฟกานิสถานแล้วมาประจำอยู่ที่ฟอร์ตซิล
ครับ
ก็กลับมาอยู่ได้ระยะหนึ่ง ก็มีปัญหาครอบครัวเยอะมากก็บางทีตื่นขึ้นมา นอนไม่หลับ ก็เดิน
อืม
แล้วคือแบบ เรามีแฟนแล้วลูกยังเล็กอยู่แล้วก็แบบ
ครับ
ภรรยาก็เป็นห่วงว่า มันก็มีข่าวนะแบบที่ทหารเครียดหรือ
เครียด
คลั่งหรืออะไรแล้วทำอะไรที่แบบมันไม่ดีเขา
บ้าๆบอๆครับ
ก็ถามเราว่า ไปหาหมอไหม
ครับ
ต้องการความช่วยเหลือเราก็พยายามว่า
ปัด
ไม่อยากไป ก็คือแบบเราก็
เดี๋ยวไม่ไหวก็ไปเอง
ใช่ ก็พยายามปัดไปตลอดจนมาถึงจุดที่ ได้ออเดอร์ย้ายจากที่ฟอร์ตซิลโอคลาโฮมาไปที่เท็กซัสคือครอบครัวไม่ได้ไปด้วย
ครับ
คือไปคนเดียว ก็คือเขาต้องการที่แบบ อยากให้เราไป รักษา
อืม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 
ให้หาย คือเขาไม่ต้อง กังวลว่าอยู่ใกล้ๆเราหรือ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
มันจะเจอพวก ทำอะไรไม่ดีหรือ
ครับ
อะไรพวกนี้
ครับ
ไปก็เลย
ครับ
ผมไปนู่นก็เลยก็ไปหาหมอ
ครับพี่ผมขออนุญาตถามตรงนี้พี่นะว่าจากช่วงที่เรารู้สึกว่าเราป่วยมาเนี่ยพี่ช่วงเวลานั้นนานไหมพี่กว่าที่พี่จะบอกเฮ้ย
ครับผม
โอเคไปหาหมอสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยกี่เดือนพี่หรือว่าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนเหมือนกัน
โหนานนานครับก็ผมกลับมาจากอัฟกานิสถานครั้งสุดท้ายปี2014
ครับ
ก็ ผมไปหาหมอครั้งแรกก็2017
โอ้โห 3 ปี
2017 3 ปีครับผม
ผมอ่ะ ผมขอบคุณมากที่พี่แชร์ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่คล้ายๆผมเลยอ่ะเพราะผมตลอดมา ที่ผมโทรไปคุยกันนะผมก็ไม่ไปหาหมออีกเลยอ่ะแต่ว่าครั้งนั้นมันเหมือนช่วยเราแล้วเราก็คิดว่าเราเดินออกมาเพราะว่าช่วงนั้นเพื่อนบอกเฮ้ยไปหาหมอเถอะให้ไปกินยาอะไรนะ red pill blue pill อะไรสักอย่างเขาบอกให้ผมเขาบอกให้ไปแล้วมันจะให้รู้สึกดีขึ้น Yes sir I'll see you around brother. Okay and I'll text you. Okay. All right.
ก็แบบมีความรู้สึกแบบคิดว่ามันช่วยผมได้อะไรเงี้ยแต่ผมก็ เกือบ2 ปีเหมือนกันอะที่แบบ Hey take care brother เกือบ2 ปีเหมือนกันที่จะบอกตัวเองว่าให้ไป แบบ โทรศัพท์อะมัน แล้วผมคิดว่าต้องมีอีกหลายท่านแน่ๆเลยที่แบบยัง ไม่ พร้อมหรือว่าอาจจะมีความคิดว่าเป็นชายชาติทหารแล้วไปทำแบบนี้มันดูเหมือนอ่อนแออะไรอย่างเงี้ย โอ้ยขอบคุณมากเลยพี่ผมว่าสุดยอดแล้วอะแล้วในตำแหน่งของพี่เนี่ยที่เป็นทหารที่ เป็นSergeant First Class
Soldier First Class
Sergeant First Class จะมีลูกน้องเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วเราช่วยเหลือยังไงครับถ้าแบบมีคนอยู่ใต้บังคับบัญชาของเราแล้วเขาอาจจะมี symptom หรือว่าพี่มีอะไรที่แบบ แนะนำ บางคนที่เขากำลังอาจจะไม่เป็นอยู่ในความรู้สึก อยู่ในอาการแบบนั้นแต่อาจจะมองได้ว่าคนอื่นแบบมีอาการแบบนั้นแล้วให้เขาไปหา ผู้เชี่ยวชาญเพื่อช่วยให้ช่วยเหลือเขาหลุดจากตรงนั้นมาครับพี่หาดูยังไงครับหรือว่าแนะนำยังไง
แล้วก็ ส่วนมากส่วนมากจะเป็นพวกเพื่อนเขาจะมาบอกมากกว่าเพราะพวกเพื่อนทหารด้วยกันเขากินเขานอนเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเงี้ย
อืม ครับ
เขาเห็นสิ่งพวก ผิดปกติจากเพื่อนเนี่ย บางทีเขามาปรึกษาเรามาบอกเฮ้ยเพื่อนเขาดูเปลี่ยนไปนะ เหมือนเขาต้องการแบบความช่วยเหลือเราพี่ก็เลยเรียกเขามาคุยแบบตัวต่อตัวเงี้ย
ครับ
แล้วบางคนเนี่ย ถ้าทหารที่เขาจะก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายมันจะมี sign อย่างเงี้ย signal ว่าอย่างเงี้ยบางคน
Signal
ของที่มีค่าสำหรับเขาเขาเอาให้เพื่อน
ยกให้หมด
ยกให้อะไรนะบางทีอาจจะพูดคำพูดที่แบบว่า เราฟังแล้วมันก็เหมือนกับการสั่งเสียไหมหรืออะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดได้ยินอย่างนี้ปุ๊บก็จะบอกให้เพื่อนทหารนะอยู่กับเขาตลอดเลย
แบบ keyword อะไรประมาณนี้ว่า
ใช่ครับผม ใช่ก็บอกให้เขาว่าให้อยู่อย่าให้คนเนี้ยอย่าเพิ่งละสายตาจนกว่า เราจะได้คุยกับเขาหรือพาเขาไปหา หมอหรือหาคนที่เขาช่วยเหลือในด้านเนี้ยที่เขาแบบ
ครับ
คล้ายๆพวกจิตแพทย์อะไรพวกเนี้ย
ครับ ผม โลกนี้มันมีอยู่จริงนะพี่
มีจริงครับผม
ผม แล้วเนี่ยทางพี่คิดว่าเนี่ยจากที่พี่ผ่านมาเองแล้วก็ ช่วยเหลือน้องๆหลายๆท่านที่ทำงานให้พี่เนี่ย พี่คิดว่าทางกองทัพทิ้ง ทหารไหมพี่
ไม่ไม่
ผมก็คิดว่าไม่นะ
ไม่ ผมพูดในฐานะประสบการณ์ของผมนะ
ครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกผมโทรไปหาหมอเลยก็คือ
อยู่ข้างพี่ตลอด
เขาดูใช่ครับผม บางครั้งเราไปแล้วเบื่อบางครั้งที่ผมไปนั่งคุยกับหมออย่างเงี้ย ก็ถามเรื่องที่เราคือเราอยากจะลืมไงบางครั้งเรื่องที่เราผ่านเจอในสงครามมาอย่างเงี้ย การสูญเสีย การเห็นภาพไม่ดีคือ เขาอยากจะรู้ว่าเรามีปัญหาอะไรคือเขาได้ หาจุดที่จะช่วยเราแก้ไขในจุดนั้นนะ บางทีพี่ไม่อยาก พูดไม่อยากจำไม่อยากจะ มัน พูดถึงเรื่องจุดนั้นอีกคืออยากจะลืมไง
อืมอืม ครับ
บางทีไปเจอหมอเงี้ยคือเราก็ ไม่อยากจะพูดก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ยอมไปหาเขาอะ
อืม
แต่ว่าคือด้วยความที่เป็นห่วงทางกองทัพอะเขาจะ
ครับ
โทรมาตลอดเลยนะส่งมา ทำไมไม่กลับมาทำไมไม่
อืมอืมอืม
ทำไมหายไปเงี้ยคือเขาบอกว่า เพื่ออนาคตของตัวเองและในครอบครัวอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือเขาพยายาม
ครอบครัวครับ ครับ
เรียกเรากลับมาคือให้เรา รักษาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิด ทหารต้องการความช่วยเหลือเงี้ยถ้าเกิดติดต่อแพทย์ไปเนี้ย ถ้าเขามี นัดในครั้งต่อๆไปเงี้ย ที่ทำงานผู้บังคับบัญชาต้องให้เขาไป
อืมห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้ถ้าเกิดห้ามก็คือต้องสนับสนุน
ต้องสนับสนุนให้เขาไปหาหมอ
ถ้าเขาห้ามว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องไปฝึกภาคสนามนะจะต้องไปนู่นไปนี่นะคือผู้บังคับบัญชา
เด้ง
จะโดนจะใช่จะโดนปัญหา
อย่าโดน
เพราะว่าทหารคนนั้นเขาต้องการความช่วยเหลือก็ต้องรักษาเขาก่อน
ครับ พี่เชื่อคำนี้ไหมครับว่า เครื่องมือทหารอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีค่าเท่ากับชีวิตของทหาร
ครับผม
อันนี้จริงไหมพี่
ใช่ใช่
ผมก็ว่าจริง ทหารเรือทหารบกผมว่ามันคล้ายกันสุดท้ายมาเราคือมนุษย์นะพี่เนาะ
ครับผม
มีข้อแนะนำอะไรไหมพี่แบบกิจกรรมอะไรต่างๆถ้าเกิดว่า อ่ะถ้าเกิดมีคนรู้สึกซึมเศร้าแล้วก็เครียดขึ้นมาแล้ว เห็นพี่แบบไปตกปลามันช่วยไหมพี่แบบหรือว่าทำอะไรแบบกิจกรรมต่าง
ช่วยครับช่วยช่วย ช่วยครับ ผม ชอบตกปลาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เวลาเราเครียดหรือเรามีอะไรพวกเนี้ย
ๆเออเออขี่มอเตอร์ไซค์ผมเห็นพี่แบบ
เวลาเราเครียดหรือมีอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วขี่ไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายอะ ขี่ไป ช้าๆสบายลงแล้วดูวิวดูนู่นดูนี่ไปให้มันปลดปล่อยไป
อืมอืมอืม
เราสบายใจเมื่อไหร่ก็ หาทางกลับมาบ้าน และอีกอย่างหนึ่งตกปลาก็คือ
อืม
เราไปนั่งตกปลาแล้วก็แบบ นั่งมองน้ำไหลไปเรื่อยๆนั่งมอง วิวรอบๆเวลาเราตกปลาเงี้ย
ครับ
มันก็ใช้สมาธิในการดูเบ็ดเวลาเมื่อไหร่ปลาจะกินปลา เมื่อไหร่ปลามันจะมาเกิดใช่มันก็แบบมันช่วยให้เราแบบผ่อนคลายไปในตัว
กระตุกเมื่อไหร่ ครับ อืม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 มีอะไรอีกไหมพี่ที่มีทำกิจกรรม
มัน ก็ส่วนมากก็สองอย่างนะครับก็มีอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะพี่ยิงปืนไหมเห็นคนบอกว่ายิงปืนช่วยผมไม่ค่อยสันทัดกับปืนสักเท่าไหร่
สำหรับพี่
ไม่ฮะผม
ไม่ไปยิงปืนครับ
<laughs> ครับ
มันแล้วแต่คนนะแต่สำหรับของพี่นะพี่ไปยิงไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว
ตกปลา
ไปตกปลาครับคนอื่นเขาอาจจะอย่างอื่นนะอาจจะไปเดินป่าหรืออาจจะไปปีนเขาหรืออาจจะไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ช่วยแต่สำหรับพี่สองอย่างนะครับผม
ครับ
และอีกอย่างนึงคือครอบครัวกับลูกชายเล่นกับลูกชายก็ช่วยได้เยอะ
ลูกชาย ใช่
ก็คือเป็นนี่จุดหลักเลยคือลูกชายที่เราไปหาหมอเพราะเรา
อื
คิดถึงลูกชายคิดถึงครอบครัว
ม ครับ
เราจะอยาก กลับมาเป็นคนที่มี จิตที่ปกติเหมือนเดิม
ครับครับ
ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ต้องคอยหวาดระแวงไม่ต้องคอยหวาดกลัว กังวลนู่นกังวลเนี่ยคือ ก็คิดถึงครอบครัวก็เลยไปหาหมอ
สุดยอดพี่ แข็งแกร่งมากพี่ผมคิดว่าคนที่อ่อนแอด้วยซ้ำที่ไม่ไปหาทรีทเมนต์คนที่ไปหาทรีทเมนต์ผมคิดว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก
ครับผม
ๆผมเป็นคนอ่อนแอผมไม่ไปหาหมอ เดี๋ยวผมจะไปหาก่อนเพราะผมคิดว่ามันยังมีอะไรที่ flashback อยู่ โอ้สุดยอดนะพี่ ก็ ผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่ดีแล้วกันครับก็เราก็ ไม่มีอะไรมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่ เกี่ยวกับปัญหาแบบนี้ครับ
ก็ ประมาณนี้ก็ อย่าเก็บไว้กับตัวเองครับก็ หาที่ระบายกับคนที่เราไว้ใจได้ หรือไปพบจิตแพทย์ นะครับเพราะเราเก็บไว้กับตัวเราเองมันก็ยิ่งทำให้เราเครียด
ครับ
ทำให้เครียดก็สุขภาพจิตก็ไม่ดีแล้วยิ่งเครียดอาจจะตัดสินใจทำอะไรที่ไม่ดีอาจจะตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดลงไปก็ได้ ก็ อย่าคิดว่าเราเป็นทหารแล้วเราต้องเข้มแข็งบางทีเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นเหมือนกันก็
จริง
ให้ลด ในยศในศักดิ์ศรีหรือความภูมิใจในของเราบ้างก็ ไปขอความช่วยเหลือจากคนที่เขา พอที่จะช่วยเหลือเราได้
อืม
โดยเฉพาะจิตแพทย์อะไรพวกนี้
ครับ โอ้ยพี่ตรงมากๆเลยพี่ผมคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนเลยครับเพราะว่า โลกนี้ผมคิดว่าอย่างกับโรคซึมเศร้าโรคเครียดเนี่ยคนพูดถึงน้อยมากพี่แล้ว พอมันเกิดเหตุขึ้นมาพอเขาพยายามจะพูดถึงเรื่องโรคซึมเศร้าเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เหตุผลนี้หรอกมันเป็นเหตุผลอย่างอื่นอย่างอื่นแล้วก็ ไม่มีใครที่แบบจะ take ownership กับปัญหาที่มันมีอยู่จริงอ่ะ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่ผมคิดว่าข้อมูลเป็นข้อมูลที่ดีมาก โอเคครับพี่ผมว่า คลิปนี้สุดยอดแล้ว ทรงพลังมากพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณจริงครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ด้วยความยินดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ